YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะไปเหมือนเดินป่าเหรอคะ
เหมือนไต่
ไต่
ไปบน
เขาไต่
ไต่ไต่ไต่อะ
ต้นไม้
ต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
มีแค่ยิ้มกับแย้มที่ไปอะค่ะ
ค่ะ อันนี้แต่แม่ปุ๋ยไปด้วยอ่ะยิ้มแย้มต้องนั่ง
เคลื่อนไหวไหม
นั่งลงค่ะ
ลงยิ้มแย้มนั่งลง
Let's go
ไม่
ขึ้นเขาขึ้นเขา
โอ้ โห
จะขึ้นไหวไหม
โอ้ใบไม้สีเหลือง
โดดอะวิธีดี
โอ
โอ้นี่ไงยิ้มแย้มโอ้
้
เนี่ยทุกคน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากต้นไม้สวยดีอ่ะต้นไม้ตั้งสวยดีอ่ะ
โอ้ยใหญ่มาก ต้นไม้สวยมาก เนี่ยตรงนี้เลยที่ยิ้มแย้มจะไปเดินกัน
ต้นไม้สวยมากถึงบอกว่า 360นี่ไงของ
โอ้เนี่ยจริงๆอะเขาปั๊มนี่ไงเขามีเชอร์รี่ด้วยนะ
มันอยู่น่ะ
แต่มันหมดแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไง
บอกคุณลุงก่อนว่ามีแค่เราสอง
เนี่ยยิ้มแย้ม เป็นฐานนี่ไงยิ้มแย้มสตาร์ทค่ะ ไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย
แม่ปุ๋ย ดูเขามีเต็นท์ลงน้ำ
ตรงนี้เลย
เอ๊ะ
ด้วยนะ
อันนี้คือ
พอมาดูทีนึงมันมีสองอัน
มีสองฐานนะ
ไม่รู้ยิ้มแย้มเล่นอันไหนอ่ะ
อันนี้มันทางเดียวเนี่ยนี่คือที่ที่เราอยู่ตอนนี้นี่คืออันเดียวนั่นน่ะอันนี้คือ
อืม
อีกที่หนึ่งอ๋
zipline ค่ะ ส่วนอันนี้คือ tree
อนี่ไง
zipline อยู่ข้างข้างตรงนั้น
อืม
อืม
ดูดูดูนะดูนะดูนะ
เอาดู
Course challenge course
Challenge first โอเค
อ๋อยิ้มแย้มเท้าไหร่อ่ะยิ้มแย้มไหม
โอเค
こっち
เอาอันไหน
อันวัน
อ่า
Zip line
โอ้
zip line
โอ้
zip line zip line four
Zipline four zipline โอเค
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 <laughs> ยิ้มแย้มอยากได้อันใหญ่ๆเลย เล่นเยอะๆเลยยังไม่กลัว
ตาย
Two no one one
one one one one
one one
โอเค no two
วันนะวันทีละ
two no
two two no โอเค
อ๋อ
อ๋อไปทีละคน
มันก็จะมีแต่ละฐานนะคะไปคนเดียวบ้างไปสองคนบ้างมี zipline บ้างเงี้ยค่ะยิ้มแย้มจะจัดแบบเซตใหญ่อย่างนี้เลยนะ
อืม โอ้
ยิ้มอยากไปก่อนแต่แย้มไปก่อนแล้ว
ให้แย้มไปก่อนก็ได้ค่ะโอ้ บ้ามแต่มันมีทางเดินแล้วสามารถเดินตามยิ้มแย้มไปได้นะ
เร็วเร็วเนี่ยแต่งชุด
โอ้แต่งชุดก่อน โอ้ยเป็นอย่างนี้เลยอะ
เป็นบ้านอย่างนี้ดีนะ
ว้าวมาก เป็นเหมือนมีโดมเป็นโดมอย่างนี้เลยทุกคน โอ้เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มแต่งตัวกันนะคะ
เดี๋ยวย้ำดูดิดูดิดูดิดู
ดูนะดูวิธีการนะ ดูนะหนูยิ้ม
ลอง
เห็นไหมเห็นไหม
หนูย้ำดูนี่ดูนี่ดูนี่หนูย้ำ
มันจะต้องไปหนูแย้มเห็นไหม อ๋อจับข้างบนลากไปต้องจับข้างบนลากไปอันนี้ไปกันเองเลยเหรอ
สู้ๆนะ
ไปกันเองเลยนะแม่ปุ๋ยตามไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
แต่อย่าลืมนะแต่ละฐานนะยังไงเมื่อกี้เขาบอก
ดูซิดูซิคุณลุงสอน อุ้ยแบบนี้ง่ายเนาะป๊าป๊าเนาะใช้มืออย่างเงี้ยลากง่ายลากอ่ะ
เดินไปเฉยๆก็ได้มั้งไปสู้ๆไปติง
บาย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปตรงนู้น
เฮ้เฮ้
ยังไงยิ้มแย้ม
เฮ้เฮ้
ต้องทำซิปไลน์เองด้วย
โอ้โหนี่แบบ
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลยนะมีแต่เราแล้วก็ยิ้มแย้มไปกันเองครั้งแรกนะถ้าที่ไทยก็จะมีคนประกบเนาะแต่อันเนี้ยไปกันเองเพราะยิ้มแย้มโตแล้วนะคะ
เรา
โอ้โหหนูแย้มเกาะเชือก เจ๋ง
กลัวตกมากเลยอ่ะ
ฮะ
ตกมันก็ห้อยตอนนั้นนะงั้นแหละค่ะ
แต่มันไม่เคย
ไปเลย
ยิ้มแย้มไม่เคยตกมาก่อนเลยเคยเกือบตกใช่
ยิ้มไหวไหม
ยิ้มไหวอยู่แล้วไปเลย
ง่ายๆเลยใช่ไหม ไปแล้ว ตรงนี้เป็นไต่เชือกนะคะโอ้โหตรงนี้เป็นบันไดข้างล่างมีช่องว่างนะ
ขอนไม้กลมๆด้วย
โอ้หนูแย้มชิลมาก
นี่ถือว่าง่ายมาก
โห ทุกคนมันเป็นป่าจริงๆนะพ่อบอล มันคือแบบบนภูเขาเลยนะข้างบนน่ะคือยอดเขาดูสิเขาจะมีเชือกกั้นๆไปด้วย
ถ้าแย้มเป็นสีแดงคือมาแบบสูงถ้าเป็นสีเขียวไปแบบเล็กให้แม่หวีถ่ายตาม
อ๋อใช่ค่ะได้ค่ะเขาอยากให้ขายตามหนูยิ้มบ้างโหดูหนูยิ้มดูหนูยิ้มดูหนูยิ้มไปแล้วไปแล้วดูหนูยิ้ม
โอ้หนูแย้มเร็วมาก
ไปเร็วไปเร็ว โหยังเร็ว ยังเร็วไปแล้ว ยังเร็ว โห มันเอียงโอ้ยมันเอียงจริง
เฮ้ยอันนี้เอียงดูดิเอียงดี
โอ้ยตรงนี้สูงมาก
โอ้โหนี่ไต่แบบขอไต่อันเดียวเลยนะ
แล้วผมจะวิ่งไปก่อนหน้าหนูแย้ม โอ้สูงจริง แย้มไหวไหม
แย้มได้อุ้ยแย้มสบายอยู่แล้วไปเลย
มาเลย ไม่งั้นให้ยิ้มไปก่อนไหม
ไม่ได้มันไปไม่ได้ค่ะสลับไม่ได้
อ๋อสลับกันไม่ได้แล้วสู้ๆค่ะ ตรงนี้นะคะมันเป็นไม้แท่งเดียวค่ะแล้วมันโอนเอ็นด้วยค่ะทุกคน
ถึงแล้ว
หนูยิ้มมาดูหนูยิ้มกันค่ะโอ้โห เดินชิวเลยอะ หนูยิ้มเดินชิวเลยพ่อบอม หนูยิ้มเดินชิวเลย โอ้ยอันนี้เป็นแท่งไม้ตั้งๆนะ <laughs> ตั้งขึ้นนะไม่ได้เป็นแผ่นไม้แนวนอนนะดูหนูยิ้มค่ะอันนี้แม่ปุ๋ยถ่ายหนูยิ้มอยู่นะ โอ้โหชิลมาก ชิลมาก ไปแล้ว ไปแล้วฐานต่อไปเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้มันเลื่อน อันนี้มันเลื่อนเป็นล้อเลื่อน นั่นไงเฮ้ยเจ๋ง เอาแล้วจะไปหาหนูยิ้มยังไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวไม่จะลงมามันจะมีตัวถ่วงตรงนี้พ่อบอม เฮ้ยไปหาหนูยิ้มเลย
มาดูแลเลยอ่ะ
เนี่ยมันจะมีตัวถ่วงข้างล่างไม่มีเจ้าหน้าที่เลยนะคะ โอ้โหดูเขา เร็วมาก
จับแต่เขียว
เดี๋ยวมันก็จะถอยมาค่ะเพราะมันมีตัวถ่วงลงข้างล่างนี้นี่ โอ้ตรงนี้คือแบบแอบหวาดเสียวสุดๆเลยนะเพราะมันเป็นแค่เส้นของเชือกอะแต่ละเส้นเองเส้นเดียวเส้นเดียวเองนะ
นี่ไม่ตกอยู่แล้ว
นี่ โอ้เล่นซิปไลน์กันเองขนาดนี้เหรอแย้บอก โอ้
เองเลยนะเนี่ย
ใช่ซิปไลน์เองไว้ตรงนู้นเลยทุกคน พร้อมนะ
จัดอย่างนั้นเลย
อ่ะไปเลยเหวี่ยงตัวไปแรงๆนะหนูแย้ม
หนูแย้มไม่เอา
เดี๋ยวตัวเองจะค้างไว้ตรงกลางมันจะค้างนะเพราะน้ำหนักเยอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สู้ๆสู้ๆไปเลยให้ยิ้มผลักไหมให้ยิ้มผลักไหม
หนูแย้มสู้สู้ นั่นไง ระวังระวังเท้า ถีบไป
นั่นไง เจ๋งเขาทำดีเนาะ
ต้องนั่ง
ไป
มันจะล้างก้นเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจ๋ง
โอ้โห
เป็นไง โอเคไปต่อเลยตอนนี้ต้องไปกันเองแล้วนะคะไม่มีทางให้พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยเดินแล้วนะคะเพราะมันจะต้องลงมาอย่างนี้นะยิ้มแย้มต้องไปกันเองตรงนู้นแล้วทุกคน
ดูเยอะ
ฮะ
กระโดดดีดีดี
กระโดดอะไรไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย
เพราะว่าเห็นอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ
โห อันนี้นี่คือยาวมากเดี๋ยวกันนะยาวมาก
มาเลย
ไปกันเองด้วยโหสุดยอดเลย ไปแล้ว โอ้ไปกันเองเลยอ่ะ บ๊ายบาย โอ้โห โอ้โหอุ้ยเขาก็มี support มีอะไรมาเลยเนาะ
คือเขามี support เอาง่ายเขาป้องกันทุกอย่างคือเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามเลยอ่ะ
นุ่มนิ่ม ถึงว่าเมื่อกี้ ให้ยิ้มแย้มไปกันเองเลยเหรออย่างเงี้ย
งงเลยอ่ะ
พอคือ อันนี้เจ๋ง
แล้วเขาให้จับแต่สีเขียวเปล่า
อันนี้เป็นเหมือนไม้กระดกค่ะ โอ้มัน กระดกหน้ากระดกหลังเนี่ย ดูนะปุ๋ยจะถ่ายให้ดู หรือดูหนูยิ้มนะดูหนูยิ้มนะหนูยิ้มจะโชว์นะคะ นั่นมันขึ้นอย่างนั้น
มีเชือกเขียวสองอันจับเลยตึงตึง
ใครกลัวก็จับเชือกเขียวไว้นะคะ นั่น
โอ้อันนี้ยังไงเนี่ยไต่เส้นเดียว
โอ้โหไต่เลยไต่เส้นเดียวเลย หนูแย้มเริ่มไม่กลัวแล้ว
ชอบใหญ่
หรืออาจจะจับตรงมันจะมีเชือกเส้นเส้นสีดำนะเห็นไหมคะ มา สนุกมากเลยใช่ไหมพอเด็กๆมาจนภัยเองเลยใช่ไหม ยิ้ม <laughs> หวาดเสียวไหม อยู่ข้างบนไม่หวาดเสียวเลยเหรอสู้มากเลยนะจริงๆมันต้องเกาะนะ
เส้นนี้มันสวยดีอ่ะ
มันจะต้องแบบเป็นเกาะเกาะเป็นหมุดหมุดตรงนั้นนะคะแต่หนูแย้ม จับมันเลย อ๋อป๊าป๊าเขาน่าจะแบบไล่หมีไล่อะไรอะ ไล่นกไล่อีกาแน่เลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มาจิกกินผลไม้ โอ้โห จะสุดแล้วนะ จะสุดนะ จะสุดเส้นสุดแล้วนะ ผ่านบ้านต้นไม้ อุ้ยสนุกเนาะ เด็กๆใครมาเก็บผลไม้ที่สวนนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะซิปไลน์ <laughs> ฮะ ไหนอะ
Zipline
ฮะ
Zipline อันนี้ไม่ใช่ zipline
ฮะ ไม่ใช่ซิปไลน์ อ้าวก็เมื่อกี้เห็นยิ้มแย้มเห็น หนูแย้มหนูแย้มหนูแย้มให้หนูยิ้มไปก่อนเพราะรอบนี้หนูพ่อเมื่อกี้หนูแย้มไปก่อนรอบนี้หนูยิ้มไปก่อนกิจกรรมของหนูยิ้มหนูแย้มอ่ะมีเล่นซิปไลน์กับมีเล่นปีนป่ายต้นไม้มันแยกซื้อกันนะคะใครจะเล่นซิปไลน์เฉยๆหรือใครจะเล่นปีนป่ายต้นไม้หรือจะเล่นคู่กันก็ได้นะคะค่ะ
คือว่าถ้า
ค่ะ
zipline ต้นไม้อะ ต้นไม้เนี่ยปีนป่ายต้นไม้เนี่ยสูงไม่ถึงก็ได้เล่นอันเล็กนะ
ค่ะมีแบบไซส์เล็กกับไซส์นะ ยกมือนะอย่างนี้แหละหนูยิ้ม เตรียมตัวนะ วุ้ยไปแล้ว หนูยิ้ม ว้ายใกล้มาก เย้ ว้าย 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 ยกขายกขายกขาหนูแย้มยกขาโอ้โห จะบอกนะว่าเดี๋ยวมีกลับมามีตรงเส้นนี้อีกเนี่ย โหเขาจะกลับมาด้วยนะคะพร้อมนะหนูยิ้ม ไปเลย โอ้โห หนูแย้มพร้อมแล้วก็ไปเลย มาแล้ว หลังให้พ่อบอก หมุนหน้าได้อยู่สนุกมากเลยสำหรับการเล่นซิปไลน์เล่นปีนป่ายต้นไม้นี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นที่ฟาร์มนี้นะคะซึ่งฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มเก็บผลไม้ซึ่งคลิปก่อนหน้าเนี่ยแม่ปุ๋ยพาไปเก็บพรุนแล้วนะคะจริงๆมันมีแอปเปิ้ลมันมี องุ่นมีอะไรอีกนะคะแต่ที่วันที่แม่ปุ๋ยมาเนี่ยมีแค่พรุนให้เก็บนะคะ แม่ปุ๋ยก็เลยให้ยิ้มแย้มเล่นปีนป่ายต้นไม้เล่นซิปไลน์นะคะ มันจะมีแพ็กเกจอยู่ค่ะเราจะซื้อเหมาเหมาก็ได้หรือจะเลือกซื้อ แต่ละอันที่เราชอบก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ